สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะพบกับณัฐกันรายวันในครั้งนี้ตรงกับวัน พุธนะครับที่ 16 นะครับเดือนกุมภานะครับหรือว่าเป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 นะครับ ซึ่งเป็นวันมาฆบูชานะครับของชาวพุทธนะฮะแล้วก็เป็นวันอีกวันก็เรียกว่าวันเป็งพุธนะครับเป็งพุธหรือว่าเป็นเรียกว่าเป็นวันที่เชื่อว่าพระอุปคุตนะครับซึ่ง จำศีลอยู่ที่สะดือทะเลคือจุดที่ต่ำสุดลึกสุดนะครับจะขึ้นมานะครับเพื่อโปรดสัตว์หรือว่าเพื่อให้คนได้ทำบุญนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นประเพณีทางเหนือนะครับทางล้านนานะฮะแล้วก็อาจจะได้รับอิทธิพลมาจากพม่านะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นวันที่เรียกว่ามีการใส่บาตรนะครับช่วงกลางคืนนะครับช่วงกลางคืนช่วงมืดๆช่วงเที่ยงคืนอะไรประมาณนี้นะครับทางภาคเหนือนะครับทางเชียงใหม่เชียงรายนะใครที่เคยไปใส่บาตรจะได้รู้บรรยากาศนะครับจะได้ทราบไว้ก่อนนะแล้วก็ถือว่าเป็นวันที่พระอุปคุตนะครับที่บอกว่า มาโปรดสัตว์นะครับมาให้ทำบุญเขาเชื่อว่าเมื่อไหร่ที่ใครที่ได้ทำบุญนะครับในคืนวันเป็งพุธเนี่ยนะครับจะทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็มีสิริมงคลแล้วก็มีโชคมีลาภประมาณนี้ครับจริงๆพระอุปคุตก็อุปคุตเนี่ยแปลว่าผู้คุ้มครองและรักษานะครับฉะนั้นก็เลยทำให้คนที่ทำบุญนะครับเชื่อว่าจะมีเรียกว่าได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับปกปักรักษานะครับนี่ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะจริงๆพระอุปคุตนี่เรียกว่าเป็นพระสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชนั่นนะครับแล้วการใส่บาตรกลางคืนนะฮะในหลายๆปีที่ผ่านมานะครับของเมืองไทยนะเขาจะมีความขัดแย้งครับหรือว่ามันขัดแย้งกับเรื่องของวิถีนะครับของศาสนาพุทธก็คือว่าการใส่บาตรหรือออกเดินบิณฑบาตเนี่ยนะครับต้อง เดินบิณฑบาตนะครับในช่วงเวลาเช้ามืดนะครับถ้าในสมัยก่อนทางภาคเหนือนะครับจะเรียกว่าเป็นช่วงที่ เมื่อไหร่ที่เห็นลายมือค่อยเดินออกบิณฑบาตนะครับนี่แหละแล้วสำคัญตรงนี้นะครับคือต้องเห็นลายมือก่อนนะถึงจะออกเดินบิณฑบาตได้แต่ว่าอันนี้ช่วงเที่ยงคืนเลยนะครับเพราะนั้นมันก็เลยผิดวินัยในสมัยก่อนนะแต่ว่ายุคปัจจุบันเขาก็เลยอนุโลมนะครับให้วันเพ็งพุธนะครับมีวันใดวันหนึ่งนะครับในปีนึงเนี่ยบางทีมีแค่1หรือ2ครั้งนะครับบางปีไม่มีเลยก็มีครับก็คือต้องเป็นวันขึ้น15ค่ำที่ตรงกับวันพุธเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันอื่นมันก็ บางที15ค่ำตรงกับวันอื่นนะครับใน7วันนะครับนานๆมันจะตรงกับวันพุธสักทีนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่สะดวกนะครับก็ทำบุญได้นะจริงๆก็ทำบุญได้ตลอดนะครับแล้วก็ต่อมาวันนี้เรื่องของฤกษ์งามยามดีวันนี้มีเรียกว่าเป็นทลิตโทฤกษ์นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นฤกษ์ของการใส่เสื้อผ้าใหม่หรือว่าการขอพรการไหว้พระการสวดมนต์การนั่งภาวนาการคุยกับเรื่องคุยกับผู้ใหญ่หรือว่าคุยขอร้องให้คนทำอะไรบางอย่างให้หรือโน้มน้าวใจคนประมาณนี้ครับก็เป็นวันที่ดีในเรื่องการพูดการจาการอธิษฐานการขอพรการ ขอความร่วมมือนะครับหรือว่าการดำเนินการหรือก็บางทีก็เป็นเรื่องการทำพินัยกรรมด้วยนะก็ใช้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่ามีข้อแม้คือมันเลิกนะเลิกตั้งแต่ช่วงทุ่มครึ่งนะครับถึงเที่ยงคืนนะทั้งหมดที่ผมพูดมาสักครู่นี้นะมันเป็นเรื่องตั้งแต่ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนนะครับเพราะฉะนั้นคนจะบอกโอ้โหแล้วมันเป็นช่วงนี้ไม่ใช่หรือนะช่วงที่ เรียกว่า ทุ่มครึ่งใครจะไปใส่เสื้อผ้าใหม่ก็มันเป็นไปตามนั้นครับก็ว่ากันตามฤกษ์นะคุณก็ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่ามันเป็นฤกษ์เขาให้ประมาณทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนนะครับในการทำสิ่งที่ผมพูดมาสักครู่นี้ทั้งหมดนะครับประมาณนี้นะโอเคแล้วก็วันนี้เลขมงคลนะครับมีเลขดังนี้ครับ ต้องพูดเลขกับสีก่อนเดี๋ยวลืมนะเดี๋ยวพูดไปเรื่องอื่นนะฮะมีดังนี้ครับเลขแรกนะครับที่ใช้ได้นะเลข1นะครับแล้วก็เลข9นะครับแล้วก็ต่อมาคือเลข5ครับแล้วก็เลข6นะฮะส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่าไม่ค่อยใช้กันนะครับคือเลข3นะครับแล้วก็สีที่ถูกโฉลกนะครับวันนี้เรียงลำดับเลยนะครับสีแรกนะครับที่ใช้ได้คือสีส้มนะครับสีต่อมาคือสีดำนะครับสีต่อมาคือสีขาวนะครับแล้วก็สีต่อมาสุดท้ายครับคือสีเขียวนะครับแล้วก็สีที่วันนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับหรือว่าเลี่ยงๆเลยก็ได้นะฮะคือสีชมพูนะครับประมาณนี้แหละแล้วก็ผมทำคลิปนี้นะครับเมื่อวานนี้คือดวงครึ่งเดือนหลังนะครับทั้งเรื่องเงินงานความรักสุขภาพโชคลาภคนที่อยู่ต่างประเทศคนที่อยู่ในวัยสวแล้วก็เลขมงคลนะครับแล้วก็อะไรที่เกี่ยวกับเป็นมงคลทั้งหลายนะครับแล้วการทำบุญด้วยนะครับทำบุญอะไรดีในช่วงนี้บางคนคิดไม่ออกเนาะก็ใช้นะครับเรื่องของดวงชะตานะครับให้มันเข้ากับดวงหรือเข้ากับราศีของเราก็ได้นะครับก็เข้าไปดูในคลิปนะครับผมทำไว้นะดวงครึ่งเดือนหลังของกุมภาพันธ์นะครับประมาณนี้แหละก็โอเคเนาะทำอะไรสิ่งใดนะครับในช่วงนี้ก็ตั้งจิตตั้งใจดีๆแล้วก็ช่วงวันเพ็ญหรือก็วันโกนหรือว่าวันพระใหญ่ๆแบบนี้ครับต้องระมัดระวังอารมณ์นะครับช่วงนี้คนจะพลุ่งพล่านอารมณ์หงุดหงิดง่ายทะเลาะกันง่ายซึมเศร้าง่ายโกรธง่ายรักง่ายหลงง่ายนะครับมันจะมีเรื่องของอารมณ์ดิบๆในพื้นฐานมนุษย์เนี่ยมันจะออกมาไวเป็นพิเศษเพราะนั้นบางที ช่วง 2-3 วันนี้อาจจะมีข่าวเรื่องการทะเลาะกันเรื่องของการ มีอะไรต่อกันนะครับหรือว่าเรื่องของการ เรียกว่าปะทะอารมณ์นะครับหรือว่าปะทะคารมหรือว่ามีปัญหาระหว่างกันและกันได้ง่ายนะครับหรือว่ามีอุบัติเหตุกระจุกกระจิกเรื่องการขับรถมันก็จะบ้าบิ่นมากขึ้นนะฉะนั้น save ร่างกาย save อารมณ์ไว้หลายอย่างมันหรือมีสติไว้นะครับสิ่งที่ไม่ดีมันจะไม่เกิดครับวันนี้เดี๋ยวไปดูดวง12ราศีครับ ชาวราศีเมษพฤษภแล้วก็เมถุนครับเริ่มที่เมษนะฮะวันนี้เป็นวันที่มีกิจกรรมอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับเรียกว่าเป็นวันวุ่นๆนะครับระวังสภาพกายใจนิดนึงนะครับโดยเฉพาะจิตใจนะครับเพราะว่า1ครับมันเป็นวันพระด้วยนะครับอย่างที่2ครับมันเป็นวันพระใหญ่นะครับไม่ธรรมดาด้วยอย่างที่3ครับดาวพระจันทร์วันนี้นะครับโคจรมาอยู่ในภพปุตตะนะครับแล้วก็เล็งทั้งดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพฤหัสนะครับสิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือเรียกว่ามีเรื่องขัดใจนะครับกับคน รอบข้างได้ง่าย หรือว่ามีอารมณ์นะครับแปรปรวนนะครับฉะนั้นคนราศีเมษต้องระมัดระวังอารมณ์แล้วก็การทำงานต้องรัดกุมดีๆเนาะแล้วก็อารมณ์อย่างเขาว่าความกล้ามันเกิดขึ้นนะครับคุณอาจจะกล้าพูดกล้าคุยกล้าวิจารณ์กล้าทะเลาะหรือว่ากล้าที่จะทำอะไรที่เรา อาจจะออกนอกเหนือจากนิสัยตัวเองโดยทั่วไปนะครับ เป็นพิเศษนะครับฉะนั้นระมัดระวังเรื่องของการงานต้องรัดกุมรอบคอบแล้วก็ระวังการปะทะกับคนรอบข้างนะครับส่วนเรื่องของการเงินนะครับวันนี้เป็นวันที่ดีถ้าสมมติใครที่ค้าขายเหมาะกับการทำราคาทำตัวเลขแล้วก็เหมาะกับการหาลูกค้านะครับจะเป็นเรื่องของการสั่งออเดอร์หรือซื้อนะครับข้าวของเครื่องใช้รวมไปถึงเรื่องของการใช้เงินนะครับในการซื้อของที่เราอยากได้อะไรที่เราต้องการนะครับก็ได้เนาะแล้วก็เรื่องของการเงินอีกอย่างนะครับในช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจุกจิกเยอะนะครับวันนี้เป็นวันที่อาจจะซื้อของที่เราอยากได้มานานซื้อของให้คนนั้นคนนี้นะครับหรือว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวเรื่องการเดินทางคือเป็นรายจ่ายอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เป็นรายจ่ายที่ซื้อเพื่อความสุขส่วนตัวของเราด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของความรักนะฮะวันนี้ใครที่โสดนะครับเป็นวันที่แล้วอยากมีคู่เนาะอยากมีคู่อยากมีแฟนเหมาะกับการคุยจีบแล้วก็คบหาแล้วก็การปฏิสัมพันธ์นะครับในรูปแบบต่างๆนะครับหรือว่าเรียกว่าเหมือนกับการทอดสะพานก็ได้นะครับประมาณนี้นะแล้วแต่ว่าเราจะ ต้องการแบบไหนนะครับถึงบอกว่ามันเป็นวันที่เรียกว่าเป็นเชิงบวกหรือว่าผลลัพธ์ค่อนข้างดีนะครับในสิ่งที่เราต้องการและกันสมมติใครที่แบบโสดแล้วอยากจะปฏิเสธใครที่เข้ามาก็ได้นะครับคือว่ามันเป็นเรื่องของความรักในมุมที่เราต้องการนะครับแล้วก็ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะครับในช่วงนี้มุมดาวนะครับมันมีดาวเขาเรียกอารมณ์นะครับครุกรุ่นนะครับมันเป็นอารมณ์ได้หลากหลายแบบเนาะอารมณ์ได้ทั้งอารมณ์แปรปรวนนะครับบางทีแบบมีเรื่องทะเลาะเสร็จสุดท้ายก็กลับมาจูบปากคืนดีกันหรือว่าคุยดีๆกันอีกสักพักนึงครับมีเรื่องให้แบบขัดแย้งกันคือวันนี้อารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อารมณ์สวิงอยู่แล้วหรือว่ามีปัญหาระหว่างกันอยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับแต่ก็เอาจริงๆวันนี้ก็เหมาะกับการพบเจอพูดคุยทำอะไรด้วยกันนะฮะแล้วก็อย่างนะครับในช่วงนี้เรียกว่ามุมดาวความรักมันมีมุมดาวที่เรียกว่าสวยงามขึ้นนะครับฉะนั้นถ้าใครที่แบบอยากมีคู่หรือว่าใครที่อยากจะทำอะไรที่เกี่ยวเรื่องความรักนะครับมันก็จะแนบแน่นแล้วก็ใกล้ชิดสนิทกันมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับวันนี้คือเรื่องของ แน่นหน้าอกเหนื่อยนะครับเหนื่อยง่ายหายใจไม่ค่อยทั่วท้องนะครับโรคกระเพาะแล้วก็เรื่องของกรดไหลย้อนอยู่แถวๆกลางลำตัวนะครับกลางลำตัวถึงหลังมันจะพันรอบตัวประมาณนี้นะครับช่วงกลางลำตัวต้องระมัดระวังด้วยนะครับ แล้วก็ ปวดหน่วงๆนะครับประมาณท้องน้อยนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของท่านที่อยู่ในวัยสวครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะวันนี้คือเรื่องของความจำนะครับวันนี้จะหลงลืมได้ง่ายนิดนึงแล้วก็เหนื่อยง่ายคล้ายๆกันนะครับในช่วงนี้อาจจะมีเหตุปัจจัยให้เดินทางหรือทำอะไรที่แบบเหนื่อยพิเศษต้องระมัดระวังร่างกายด้วยนะครับโอเคครับต่อมาชาวราศี พฤษภนะครับในช่วงวันนี้กิจกรรมนะครับหน้าที่การงานหรือทำสิ่งใดก็ตามครับแนวโน้มก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็มีดวงการเดินทางระยะสั้นนะครับแล้วก็มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการจัดบ้านทำบ้านหรือว่าถ้าใครทำงานนะครับในช่วงวันนี้มันจะเป็นปัญหาเดิมๆนะครับความคุ้นชินเดิมๆแล้วก็ อุปสรรคเดิมๆเข้ามานะครับรวมไปถึงได้ทำหน้าที่นะครับเดิมๆด้วยนะครับแต่ทั้งนี้นะครับมันมีข้อปลีกย่อยนิดนึงนะครับคนเกิดในราศีพฤษภคือวันนี้ทำอะไรนะครับต้องรอบคอบนิดนึงนะครับมันมีมุมดาวแบบโอ้โหอยากทำนู่นอยากทำนี่คืออยากทำอะไรให้มันเร็วที่สุดแล้วก็อารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนนิดนึงนะครับฉะนั้นมันก็ทำให้บางทีมันหลุดได้ง่ายแล้วก็พลาดได้ง่ายถ้าคิดเร็วทำเร็วเกินนะครับต้องบอกว่าจริงๆคิดเร็วทำเร็วดีแต่ว่าในช่วงวันนี้ต้องระวังแล้วก็รัดกุมวันนี้ผมเน้นความรัดกุมมากกว่านะครับช้าแต่ชัวร์เนาะแล้วก็เรื่องของการทำงานอีกอย่างครับอุปสรรควันนี้คือการเรียกว่าปากคนนะครับทำให้เราแบบหงุดหงิดใจไม่ค่อยสบายกายใจเพราะฉะนั้นระวังเรื่องของหัวใจดีๆแล้วกันให้หนักแน่นนิดนึงนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของท่านที่อยู่ในราศีนี่แหละนะฮะแล้วก็เรื่องการเงินนะครับในช่วงวันนี้ค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องของบ้านเรื่องของครอบครัวเรื่องของคนรักเรื่องของคนที่ ในที่เราผูกพันนะครับวันนี้ค่าใช้จ่ายหลักๆอาจจะไม่ใช่ของตัวเองสักเท่าไหร่นักมันเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนที่รักแล้วก็งานสังคมนะครับหรือว่างานออกนอกบ้านนะครับค่าใช้จ่ายจะเยอะมากหรือบางคนเราต้องออกนอกบ้านแต่บางคนยัง ทำงานอยู่ที่บ้านอยู่นะครับแต่ดังนี้ทั้งนั้นนะครับให้รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ออกนอกบ้านค่าใช้จ่ายมันสูงกว่าที่คาดคิดแล้วหรือจะไปเจอของที่เราอยากซื้อพอดีประมาณนี้นะครับแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของความรักนะฮะคนที่โสดนะครับในช่วงวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับในการพบหาพบเจอทำอะไรด้วยกันเนาะแล้วก็ มีปฏิสัมพันธ์ต่างๆนานานะครับด้วยการไปทำบุญด้วยการไปทำอะไรด้วยกันหรือว่าบางทีอาจจะไปกินอะไรด้วยกันนะครับความรักค่อนข้างดีนะครับสำหรับคนโสดที่มีคนคุยอยู่ด้วยแต่ถ้าใครที่โสดแล้วแบบโสดสนิทเลยนะครับแล้วอยากจะมีคู่มีแฟนนะครับสำหรับคนที่ บางคนแบบชอบรุกนะก็คือจีบเขาดีกว่านะครับขี้เกียจหลอกก็โอเคเนี่ยวันนี้ก็เหมาะกับการคุยกับคนที่คุณอยากคุยด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องของ ท่านที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับความรักวันนี้ค่อนข้างดีนะครับในการพูดคุยในการพบเจอในการทำอะไรด้วยกันนะครับปฏิสัมพันธ์ช่วยเหลือเกื้อกูลกันวันนี้วันดีครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายครับวันนี้เรื่องของปวดหัวตัวร้อนไมเกรนนะครับแล้วก็ไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวฉะนั้นวันนี้ save ร่างกายนิดนึงนะฮะแล้วก็ช่วงนี้อารมณ์สวิงนะครับระวังเรื่องของจิตใจด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาแล้วก็ท่านอยู่ในวัยสวนะฮะในช่วงวันนี้นะครับเป็นเรื่องของอาการปวดท้องจุกเสียดแน่นท้องนะครับกรดแก๊สลมในกระเพาะเยอะนะครับมันตีขึ้นปึ๊ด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 เลยนะครับต้องระมัดระวังเรื่องของกรดแก๊สแล้วก็ลมในกระเพาะเป็นพิเศษนะครับโอเคฮะต่อมาชาวราศี ราศีนี้ราศีเมถุนนะครับโอเคผู้ที่เกิดในราศีเมถุนครับกิจกรรมนะครับหน้าที่การงานต่างๆนานาครับวันนี้เรียกว่าเหมาะกับการลุยงานเคลียร์งานแก้ปัญหางานนะครับวันนี้ทำงานเชิงรุกได้เด่นเรื่องของการเงินนะครับหมุนเงินแล้วก็คุยเจรจาติดต่อต่อรองการเงินหรือว่าจะเป็นเรื่องของการ ค้าขายนะครับวันนี้ก็ดีนะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับเป็นพิเศษคือผู้ใหญ่นะครับในช่วงนี้จะมีเรื่องของการขัดอกขัดใจกับผู้ใหญ่มีปัญหากับผู้บังคับบัญชาหัวหน้านะครับช่วงนี้หัวหน้าแปรปรวนคนรอบข้างวันนี้รู้สึกอารมณ์เขาแปลกๆนะวันนี้คุณต้องรับรองรับอารมณ์ของคนรอบข้างนะพอสมควรเลยนะฮะก็โอเคแหละผมว่ามันก็มีบ้างบางวันที่รำคาญคนนะครับวันนี้วันที่แบบอาจจะรำคาญใครสักหน่อยเนาะก็ save อารมณ์นิดนึงแล้วกันนะครับแล้วก็ประการต่อมาท่านที่ตั้งใจจะทำอะไรก็ตามนะครับในระยะนี้ พยายามนะครับพยายามควรจะหาวิธี1รัดกุมนะครับ2ระวังปากนะครับแล้วก็3หาคนช่วยได้ก็ให้ช่วยนะครับอย่าคิดหรืออย่าทำอะไรคนเดียวเนาะแล้วก็ ต่อมานะครับเรื่องของ การเงินอีกนิดนึงมันมีดวงเกี่ยวกับเงินฟลุกๆนะครับอาจจะมีเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองด้วยนะครับประมาณนี้แหละแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของ ความรักนี่โดดเด่นนิดนึงนะฮะมุมดาวความรักครับวันนี้ความรักค่อนข้างดีนะครับดีมากๆเลยแหละนะฮะจริงๆเหมาะกับการพบเจอหรือว่าจีบใครที่ตั้งใจจะคุยเรื่องสำคัญก็ได้ แต่ก็วันนี้นะครับระวังถ้าต้องระวังนะครับระวังเรื่องของแฟนนะครับจะป่วยใครที่มีแฟนอายุมากกว่านะครับในช่วงนี้เขาจะหงุดหงิดง่ายแต่ถ้าใครที่มีแฟนที่อายุน้อยกว่านะครับหรือพอกันวันนี้ความรักดีนะแตกต่างกันนะโอเคเนาะก็จะได้เข้าใจครับว่าเรื่องนี้ต้องสงบปากสงบคำแล้วก็เรื่องความรักนิดนึงนะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับในช่วงวันนี้นะครับสิ่งที่ต้องระวังคือปวดหลังคอบ่าไหล่ตึงๆหัวตึงนะครับจริงๆผมก็ตึงๆนะเนี่ยแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของ เรียกว่ากรดไหลย้อนนะครับต้องระวังเรื่องกรดไหลย้อนด้วยเนาะแล้วก็ต่อมาเรื่องของท่านที่อยู่ในวัยสวครับอันนี้จำเป็นเลยนะครับระวังเรื่องอาหารเป็นพิษนะครับวันนี้ทานอาหารอะไรต้องเรียกว่าย่อยง่ายๆนะครับแล้วก็ทานอาหารที่มันมีอย่ารสจัดนะครับมันจะป่วยด้วยอะไรหลายอย่างเลยทั้งทำให้ท้องผูกท้องเสียกรดแก๊สหรือว่าไม่สะอาดเลือกร้านที่สะอาดเลือกร้านที่ค่อนข้างชัวร์ในเรื่องของ วัตถุดิบหน่อยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวดวงมันป่วยเดี๋ยวไปทานอะไรที่ไม่แสลงต่อโลกมันก็ไม่ค่อยดีถูกไหมครับประมาณนี้นะก็โอเคนะครับวันนี้ใครทำอะไรก็ตามวันนี้ก็ต้องระมัดระวังระวังหงุดหงิดกับคนรอบข้างหน่อยแล้วกันนะครับเนาะโอเคต่อมามาดูบทสรุปบ้างนะครับเริ่มที่ชาวราศีเมษนะครับวันนี้เรื่องของหน้าที่การงานครับจริงๆก็เป็นไปได้ด้วยดีนะใครที่ทำงานนะครับแต่ถ้าใครที่ว่างงานวันนี้ก็เรียกว่ามีดวงเดินทางระยะสั้นนะครับไปไหนต่อไหนตลอดเวลาแล้วก็ทำกิจกรรมอะไรยุ่งๆวุ่นๆตลอดเวลาแล้วก็บางคนก็ไปเที่ยวนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับในช่วงนี้คือเรื่องของอารมณ์คนนะครับช่วงนี้อารมณ์คนตัวเราเองด้วยนะแล้วก็คนรอบข้างช่วงนี้หงุดหงิดจะมีดวงการขัดแย้งทะเลาะกันได้ง่ายแต่กิจกรรมวันนี้เรียกว่ายุ่งๆทั้งวันนะครับมีอะไรให้ทำอยู่ตลอดเวลาเลยเนาะบางทีแทบจะอยากจะพักผ่อนนอนอยู่บ้านก็มีเหตุให้ต้องออกไปไหนนะครับวันนี้ก็เรียกว่าค่าใช้จ่ายก็หมุนเงินพอสมควรนะฮะเสน่ห์คนราศีเมษนะครับวันนี้เสื้อผ้าครับเน้นสีเข้มๆเข้าไว้นะฮะสีเข้มแล้วแต่งหน้านะครับวันนี้ก็แต่งเข้มๆได้แต่ว่าจุดเด่นนะครับบนใบหน้านะครับหรือว่าโหงวเฮ้งเด่นนะครับในวันนี้อยู่ที่ปากนะครับวันนี้เน้นทาสีปากหรือทำไงปากให้มันดู ดูสวยงามนะครับประมาณนี้แหละนะแล้วก็อีกอย่างคือเรื่องของเรียกว่า ผิวพรรณนะครับวันนี้ทำผิวให้ดูสะอาดอาบน้ำให้สะอาดก็โอเคนะครับคือเริ่มทำผิวให้ผ่องๆนะครับประมาณนี้แหละโอเคต่อมาชาวราศีพฤษภบ้างนะครับวันนี้ฮะชาวราศีพฤษภนะครับกิจกรรมนะครับหน้าที่การงานใดๆก็ตามนะฮะวันนี้เป็นวันที่ไม่รู้ถ้าคุณทำงานก็หรือว่ามีการเดินทางสั้นๆนะครับอาจจะเป็นเดินทางไปดูไปนี่ไปนั่นนะครับหรือว่ามีคนเข้ามาติดต่องานแต่ว่าโดยรวมแล้วถ้าใครที่แบบไม่ได้ทำงานนะวันนี้ก็ไม่ได้อยู่บ้านครับวันนี้อาจจะมีเหตุให้ออกไปนู่นไปนี่หรือว่ามีภารกิจนะครับอะไรอยู่ตลอดเวลาวันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะผมว่าใครที่อยู่ราศีพฤษภพยายามทำอะไรที่เราอยากทำนะครับทำได้เต็มที่นะครับแล้วก็เผื่อเวลาในการเดินทางสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับแล้วก็เรื่องของเสน่ห์ของราศีพฤษภนะวันนี้เสื้อผ้านะครับวันนี้เสื้อผ้าเน้นสีสว่างสดใสเข้าไว้เลยนะครับเอาแล้วก็สีมงคลได้ยิ่งดีเลยนะครับแล้วก็โงเ่เฮงเด่นนะครับในวันนี้นะครับอยู่ที่ผิวหน้านะครับฉะนั้นพยายามนะใครที่แบบ ใครแต่งหน้านะครับใครแต่งหน้าก็จะใช้แป้งตบๆให้ดูเนียนๆก็ได้เนาะทำไงให้ดูผ่องๆครับก็เรียกว่าลบรอยนะครับแผลเป็นรอยอะไรก็ตามนะครับจริงๆแผลเป็นนี่มันเป็นจุด ตำหนินะครับของใบหน้าในอายุที่แต่ละจุดของใบหน้าเนี่ยมันจะมีตัวอายุนะครับอายุไขหรือว่าอายุต่างๆนานาอายุของเรานะครับไปอยู่สมมติว่าอายุ30นะครับและตำแหน่งจุดของ30เนี่ยเป็นแผลเป็นเป็นรอยพอดีแปลว่าช่วงอายุ30มันจะมีอุบัติเหตุหรือว่ามีเหตุอะไรให้แบบร้ายๆได้ประมาณนี้เข้าใจไหมฮะเดี๋ยวผมคนหลังค่อยทำเรื่องจุดนี้เนาะแต่ว่าโดยรวมก็บอกว่าวันนี้พยายามทำหน้าสะอาดก็ได้ครับสำหรับคนที่ไม่ได้แต่งหน้าเลยก็แต่งหน้าล้างหน้าสะอาดนะครับให้ผ่องออกมาด้วยเนื้อในของเราประมาณนี้นะครับดื่มน้ำเปล่าเยอะๆก็ช่วยได้เยอะนะโอเคครับต่อมาชาวราศีเมถุนนะครับวันนี้เสน่ห์ของราศีเมถุนครับวันนี้ที่ดวงตานะครับเขียนตาหรือว่าทำตาให้มันดูเด่นแล้วก็ทำเป็นก็ได้ให้ตานะครับมันเด่นลอยออกมามากกว่าส่วนอื่นของใบหน้านะครับหรือว่าให้มันดูแบบสวยเก๋เท่ก็ได้นะประมาณนี้นะฮะแล้วก็เรื่องของ เมถุนนะครับเสื้อผ้านะครับเน้นนะครับวันนี้เสื้อผ้าครับเน้นสีเข้มๆเข้าไว้ครับใช้สีมงคลก็ได้เนาะแล้วก็กิจกรรมที่ทำนะครับวันนี้ก็เอาจริงก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับอะไรที่เราทำอะไรที่เราตั้งใจนะครับแล้วก็เน้นเรื่องการเงินนะครับจะคุยจะเจรจาจะซื้อขายจะค้าขายหรืออะไรก็ตามเกี่ยวกับการเงินนะครับหรือว่าจะขอหยิบขอยืมหรือผัดผ่อนผ่อนผันก็ได้นะฮะแล้วก็ในช่วงนี้นะครับสิ่งที่จะเจอคือคนผิดเวลาผิดนัดแล้วก็ เรียกว่ามาไม่ตรงเวลาหรือว่าคุยแล้วนัดหมายไม่ค่อยโอเคนะครับประมาณนี้ก็เตรียมความพร้อมนิดนึงแล้วกันเนาะเตรียมแผนสำรองด้วยครับถ้าเผื่อว่าใครที่มีการนัดหมายแล้ววันนี้มันไม่เป็นไปตามนั้นนะครับโอเคต่อมาจบแล้วครับขอบคุณที่ติดตามนะครับก็วันนี้ใครฟังคลิปนี้ครับวันนี้ที่ฟังผมจะลงคืนวันอังคารนะครับฉะนั้นก็เป็นคืนวันโกนนะครับเพราะฉะนั้นวัน ที่ฟังนี้นะครับเป็นคลิปของวันพุธนะครับก็ทำอะไรที่ได้ก็ทำให้ อย่างน้อยก็ขอให้ตั้งใจดีๆก็ระวังเรื่องอารมณ์ครับวันนี้คนหงุดหงิดกันง่ายครับขับรถดีๆแล้วกันเนาะโอเคครับลาไปก่อนแล้วครับมีโอกาสทำบุญบ้างนะฮะเป็นกำลังใจเสมอครับสวัสดีครับ